พระราชบัญญัติ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หมวด สี่ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มาตรา สี่สิบห้า ในการดำเนินงานของสำนักงานนอกจากหน้าที่และอำนาจ ตามที่บัญญัติในมาตรา สี่สิบสี่ แล้ว ให้สำนักงานมีหน้าที่และอำนาจทั่วไป ดังต่อไปนี้ด้วย อนุหนึ่งถือกรรมสิทธิ์มีสิทธิครอบครองและมีทรัพยสิทธิ์ต่างๆ อนุสองก่อตั้งสิทธิ์หรือทำนิติกรรมทุกประเภทผูกพันทรัพย์สิน ตลอดจนทำนิติกรรมอื่นใดเพื่อประโยชน์ในการดำเนินกิจการของสำนักงาน อนุสามจัดให้มีและให้ทุนเพื่อสนับสนุนการดำเนินกิจการของสำนักงาน อนุสี่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมค่าบำรุงค่าตอบแทน หรือค่าบริการในการดำเนินงานต่างๆตามวัตถุประสงค์ของสำนักงาน ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และอัตราที่สำนักงานกำหนดโดยความเห็นชอบ ของคณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อนุห้าปฏิบัติการอื่นใดที่กฎหมายกำหนดให้เป็นหน้าที่และอำนาจของสำนักงาน หรือตามที่คณะกรรมการคณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ หรือคณะอนุกรรมการมอบหมาย